สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนภาษาจีนสำหรับงานบริการ บทนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำทักทายในภาษาจีนกันนะคะ ซึ่งคำทักทายไม่ใช่แค่คำว่า你好 หรือ 你好 ที่แปลว่า สวัสดีเท่านั้น แต่ในงานโรงแรมหรือธุรกิจบริการ เราจำเป็นต้องเลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และระดับความเป็นทางการของลูกค้า เพื่อให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ และแสดงความใส่ใจอย่างแท้จริงค่ะ โหมดที่ 1 คำทักทายแบบสุภาพ formal โหมดนี้เหมาะสำหรับลูกค้า VIP แขกผู้ใหญ่ ผู้บริหาร หรือแขกที่เพิ่งเข้ามาเช็คอินในโรงแรมใหม่ๆ คำพูดของเราควรแสดงออกถึงความสุภาพ ให้เกียรติ และมีความเป็นทางการ เช่น เราอาจพูดว่า
您好。
ที่แปลว่า สวัสดีค่ะ ในแบบที่สุภาพมากๆ นะคะ โดยคำว่า 您 หมายถึง คุณ แบบให้เกียรติ ต่างจากคำว่า 你 ที่ใช้กับคนทั่วไป นอกจากนี้เราสามารถพูดว่า
欢迎光临。
แปลว่า ยินดีต้อนรับค่ะ หรือ
很高兴为您服务。
ซึ่งหมายถึง ยินดีที่ได้บริการค่ะ ถ้าต้องการเสนอความช่วยเหลือเพิ่มเติม ก็สามารถพูดว่า
请问您需要帮助吗？
แปลว่า ขออนุญาตสอบถามว่าคุณต้องการความช่วยเหลือไหมคะ และถ้าต้องการเชิญแขกไปยังที่ต่างๆ เราใช้คำว่า
这边请。
หมายถึง เชิญทางนี้ค่ะ โหมดที่ 2 คำทักทายแบบกันเอง friendly เหมาะสำหรับแขกที่เราคุ้นเคย แขกวัยรุ่น หรืออยู่ในช่วงเวลาที่บรรยากาศผ่อนคลาย เช่นช่วงบ่าย การพูดคุยในโหมดนี้จะมีความเป็นมิตร ลื่นไหล และเน้นการเข้าถึงง่าย เช่น การใช้คำว่า
你好。
ที่แปลว่า สวัสดี แบบทั่วไป หรือจะทักแบบเป็นกันเองว่า
嗨，欢迎回来。
ซึ่งแปลว่า ไฮ ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ ก็ได้นะคะ นอกจากนี้ ถ้าต้องการชวนคุยเรื่องสภาพอากาศ ก็พูดว่า
今天天气很好，对吧？
แปลว่า วันนี้อากาศดีนะ ว่าไหม หรือถามความต้องการของแขกว่า
有什么需要，尽管说哦。
ซึ่งหมายถึง มีอะไรต้องการ บอกได้เลยนะ หรือถามว่า
想喝点什么？
แปลว่า อยากดื่มอะไรไหมคะ โดยเราสามารถเติมคำลงท้ายอย่างเช่น โอ ละ หรือ ปา เพื่อให้ประโยคฟังดูนุ่มนวล เป็นกันเอง เหมือนคำว่า นะคะ หรือ เนอะ ในภาษาไทยค่ะ โหมดที่ 3 คำทักทายแบบฉุกเฉิน emergency โหมดนี้ใช้เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติ เช่น แขกไม่สบาย หรือมีเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ต้องรีบช่วยเหลือ โดยเน้นการพูดที่ชัดเจน จริงจัง และให้ความมั่นใจแก่ลูกค้าว่า เรากำลังช่วยคุณอยู่ เช่น เราอาจถามว่า
您还好吗？
แปลว่า คุณยังโอเคอยู่ไหมคะ หรือ
需要医生吗？
แปลว่า ต้องการพบหมอไหมคะ ถ้าต้องการแสดงว่ากำลังจัดการให้ทันที เราสามารถพูดว่า
我马上帮您叫救护车。
หมายถึง ฉันจะรีบเรียกรถพยาบาลให้นะคะ ถ้าต้องการให้ลูกค้าใจเย็น ก็สามารถพูดว่า
请冷静，请跟我来。
แปลว่า กรุณาใจเย็น แล้วตามฉันมาค่ะ หรือถ้าต้องการให้ผู้จัดการมาช่วย ก็พูดว่า
我去叫经理过来。
แปลว่า ฉันจะไปตามผู้จัดการมานะคะคำสำคัญที่ใช้บ่อยในสถานการณ์ฉุกเฉิน ได้แก่คำว่า
马上。
ที่แปลว่า เดี๋ยวนี้คำว่า
请。
แปลว่า กรุณา และคำว่า
叫。
แปลว่า เรียก สรุปท้ายบทนะคะ จากบทเรียนนี้นักเรียนจะเห็นว่าคำทักทายในภาษาจีน มีความยืดหยุ่นและสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ เราควรเลือกใช้คำที่เหมาะกับอารมณ์ของลูกค้า และระดับความสุภาพ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสุภาพ โหมดกันเอง หรือโหมดฉุกเฉิน การทักทายอย่างถูกวิธี จะช่วยให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจ และมั่นใจในบริการของเราได้มากขึ้นค่ะ หากนักเรียนพร้อมแล้ว ครูขอแนะนำให้ฝึกพูดทีละประโยค โดยฟังเสียงพินอิน และออกเสียงตามอย่างชัดเจน เพื่อให้คุ้นเคยกับจังหวะและน้ำเสียงของเจ้าของภาษา แล้วในบทถัดไปเราจะไปฝึกใช้คำทักทายเหล่านี้ในสถานการณ์จริงกันนะคะ
您好，欢迎回来。您还好吗？请问您需要帮助吗？您好，欢迎回来。您还好吗？请问您需要帮助吗？